สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูยอดขายของรถทางฝั่งยุโรป ต้องบอกว่าถึงขั้นวิกฤตเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับเว็บไซต์คาสองห้าศูนย์เดี๋ยวทางการเรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทางด้านของเว็บไซต์คาสองห้าศูนย์เขามีรายงานตัวเลขการขายนะครับ ทางฝั่งของยุโรปก็จะแบ่งเป็นตามประเทศนะครับ ว่ายอดลดลงประมาณไหนนะครับ แล้วก็แบ่งตามยี่ห้อต่างๆ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นเลยนะครับ ว่าทางฝั่งของยุโรปเนี่ยเขาได้เผชิญกับภาวะหนักหน่วงจริงๆนะครับสำหรับช่วงนี้สำหรับประเทศไทยเองนะฮะจริงๆทางเราก็วิกฤตพอสมควรนะสำหรับยอดขายสำหรับธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยก็แหมทำกันแทบไม่ได้นะครับ แต่ยุโรปเนี่ยพอเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหนักกว่าเราหลายเท่ามากๆนะครับสำหรับวันนี้จะพามาดูยอดขายเป็นยอดขายแบ่งเป็นประเทศเลยนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มยี่ห้อที่เขาตกหนักๆนะครับสำหรับเนื้อหาข่าวเขามีว่านะฮะหนังสือทางด้านของสมาคมผู้ผลิตรถยนต์ในยุโรปเนี่ยเขาได้เปิดเผยตัวเลขยอดขายรถยนต์ในยุโรปมาแล้วนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคม ปรากฏว่านะครับ ยอดขายโดยรวมเนี่ยตกถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือตกลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วประเทศที่เจอหนักๆอย่างอิตาลีเนี่ยตกไปกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าประเทศอิตาลีนี่โดนหนักจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงเนาะ แบ่งเป็นประเทศประเทศนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนว่ายี่ห้อไหนตกไปประมาณไหนมั่งนะครับ เริ่มต้นจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยรายงานยอดขายนะครับ บอกว่ายอดขายเนี่ยลดลงถึง สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เป็นรถที่ขายทั่วยุโรปอยู่แล้วนะครับ จริงๆขายทั่วโลกอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าขายทางยุโรปเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ดูหรูหรานะครับ ทางฝั่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่ว่าจริงๆรถฝั่งยุโรปเขาก็ดูหรูทุกยี่ห้ออยู่แล้วเนาะนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เลยตกน้อยกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้คือตกน้อยที่สุดแล้วนะ สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่น้อยที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูยี่ห้อต่อไป ยี่ห้อต่อไปเป็นกลุ่มยี่ห้อ Daimler นะครับ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ มียอดขายลดลงถึง สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถกลุ่มนี้ถ้าเกิดเราจะดูรถที่ฮิตของเขานะครับ ก็เป็น Mercedes-Benz ก็แน่นอนนะครับสำหรับ Mercedes-Benz กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเวลาเขาทำอะไรก็จะเป็นคล้ายๆกันนะฮะช่วงไหนขายดีก็จะขายดีเหมือนกันสำหรับตกก็ตกมาคล้ายๆกัน ยอดตกลงมา บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสิบเก้า นะครับ ส่วน Mercedes-Benz อยู่ที่ สี่สิบ ก็ใกล้เคียง ทีนี้มาดูกลุ่มต่อมาก็คือ Volkswagen ยอดขายลดลงถึง สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับ Volkswagen เนี่ยในกลุ่มนี้นะครับ รายงานยอดขายของปีที่แล้วเป็นรถที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ แต่สำหรับช่วงนี้ Volkswagen ตกถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่หายไปเกือบครึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงวิกฤตจริงๆสำหรับ Volkswagen นะฮะ ทีนี้ต่อมาก็เป็น Renault นะครับ ยอดขายลดลงถึง หกสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้เกินครึ่งไปแล้วนะครับสำหรับ Renault เนี่ยเพราะว่าครึ่งหนึ่งก็ตกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้า หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โห แหมก็ก็ต้องบอกว่าขายแทบไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าเผชิญภาวะที่ ตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Renault ทีนี้มาดู เจ้าที่ตกที่สุดนะครับก็เป็น พี เอส เอ Group ยอดขายลดลงถึง หกสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับยี่ห้อของ พี เอส เอ นะฮะที่เรารู้จักกันก็อย่างเช่นเปโยพวกนี้นะครับ จริงๆออกเสียงค่อนข้างยากเนาะ รถในฝั่งของยุโรปนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆเลยนะครับทางฝั่งยุโรป ทีนี้ทางด้านของตัวเลขรายงานนะครับเขามีรายงานเป็นประเทศประเทศมาเลยนะว่าประเทศไหนยอดขายลดลงประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับสมาคมผู้ผลิตรถยนต์ในยุโรปเนี่ยเขาเปิดเผยตัวเลขยอดขายรถยนต์ในทวีปยุโรปแล้วนะครับในเดือนมีนาคมปรากฏว่าภาพรวมเนี่ยลดลง ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี้หมายความว่าเขาเอาทุกประเทศมารวมกันนะครับแล้วก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันออกไป แต่ว่าทางการเรสซิ่ง แหมอยากนำเสนอข้อมูลให้เห็นเลยนะครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาหนักประมาณไหนกันมั่งนะครับต้องบอกเลยนะชาติชั้นนำของยุโรปทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละเจ้าเนี่ยโอ้โห ตกเกินครึ่งนะฮะตกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูชาติแรกนะฮะชาติที่ตกน้อยที่สุด เป็นเยอรมนี ยอดขายลดลงอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะอันนี้คือตกน้อยที่สุดในกลุ่ม ชาติมหาอำนาจของยุโรปนะครับ สำหรับเยอรมนีเองเป็นบริเป็นประเทศที่ผลิตหลายยี่ห้อเลยนะครับถือว่าเป็นผู้นำทางด้านของวิศวกรรมโลกเลยนะฮะ ถ้าเกิดรถมาจากเยอรมันเนี่ยเราก็ยอมรับได้เลยนะครับว่าถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆสมรรถนะยอดเยี่ยมนะฮะที่เราเห็นเห็นกันก็หลายยี่ห้อนะครับสองฝั่งของเยอรมัน แต่ช่วงนี้เยอรมันก็พยายามควบคุมนะฮะก็น่าจะควบคุมได้อย่างดีอยู่สำหรับเยอรมัน ทีนี้มาดูสเปนนะครับสเปนยอดขายลดลงถึง หกสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับสเปนเองนะครับยอดขายคนละเรื่องเลยนะฮะกับเยอรมันเยอรมันอยู่ที่สามสิบเจ็ดแต่สเปนนั้นไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตกไปที่ หกสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่าก็แน่นอนนะครับว่าชาติอย่างสเปนอย่างนี้นะฮะคือชาติมหาอำนาจเขาจะมีการติดไอ้โรคระบาดกันเยอะนะครับเพราะว่าชอบ เรียกว่าชอบใช้ชีวิตในใน แบบใกล้ชิดกันมากๆนะครับก็เลยทำให้เกิดการระบาดอย่างอย่างรวดเร็วว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาดูชาติต่อมาก็คือฝรั่งเศส ฝรั่งเศสลดลงถึง เจ็ดสิบสองจุด สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อันนี้ แหมตกเกินครึ่งไปเลยนะฮะ ตกเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีก คือแหมต้องบอกว่าขายได้น้อยจริงๆฝรั่งเศสเป็นชาติอีกชาติหนึ่งนะครับที่ คือแหมรายชื่อที่ไล่มานี่เนาะเขานิยมเรื่องกีฬาฟุตบอลกันเนี่ยแล้วก็มีรายงานข่าวมาจากหลายที่นะครับที่ไปติดมาจากสนามฟุตบอลน่ะแล้วมันลามกันมามันลามกันเร็วนะครับเพราะฟุตบอลดูกันเยอะนะฮะแล้วเขาก็ชอบใกล้ชิดกันนะชาติทางยุโรป ทีนี้มาดูชาติที่หนักที่สุดนะครับก็คือทางฝั่งของอิตาลี ยอดขายลดลงถึง แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหอิตาลีเนี่ยยอดติดเชื้อนะครับเดิมทีของอิตาลีเนี่ยสูงที่สุดในโลกนะครับแต่ตอนนี้ก็โดนแซงไปแล้วแล้วก็พยายามจะควบคุมสถานการณ์ให้ได้สำหรับอิตาลีนะฮะ เดิมทีก่อนหน้านี้เขาทำไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จทางการที่ติดตามข่าวอยู่เหมือนกับว่าคนเขายังไม่ค่อยเชื่อว่าโรคนี้มันระบาดกันเร็วนะครับเขาก็ยังมีการสัมผัสตัวมีการอะไรกัน แต่พอตัวเลขผู้เสียชีวิตกับผู้ผู้ติดเชื้อมันมากขึ้นมากขึ้นนะฮะเขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าเออมันมันเริ่มรุนแรงแล้วอะไรมานะเขาก็พยายามเหมือนฮะที่จะควบคุมสำหรับอิตาลีนะครับ อ่านี่ก็เป็นยอดขายของทาง ฝั่งยุโรปนะฮะ คือเขาบอกว่าพฤติกรรมของคนปัจจุบันนี้เลยนะ เขามีความเข้มงวดนะครับ ความเข้มงวดมากๆเลยเกี่ยวกับมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมซึ่งซึ่ง ซึ่งเขาจำเป็นต้องทำนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในยุโรปเองนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บเงินนะฮะเหมือนคนไทยเลยแต่จะแตกต่างจากคนไทยอยู่หน่อยนึงคือคนไทยไม่มีเงินให้เก็บนะครับแต่ยุโรปเขายังพอจะมีมั่งนิดหน่อยเขาเก็บเงินไว้เพื่อที่จะซื้อของกินนะครับว่าอย่างนั้นกับของที่มันจำเป็นอ่ะ เอ่อคือตอนนี้อีก เอ่อผมไม่แน่ใจนะว่าเรื่องของอาหารข้าวอ่า ข้าวยากหมากแพงไหมอยู่บ้านเขานะครับเพราะว่าเราก็ไม่ทราบนะแต่ถ้าดูจากการเก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะซื้อของกินเท่านั้นนะครับผมว่าเขาก็คิดคิดที่จะเอาตัวรอดเป็นอย่างแรกแล้วล่ะนะฮะคงไม่คิดว่าแบบจะจะต้องไปสวยหรูอะไรมากมายนะครับสำหรับ ชีวิตในการที่จะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะครับ สำหรับเนื้อหาข่าวของคาสองห้าศูนย์มีรายงานปิดท้ายด้วยนะครับเขาบอกว่า สถานการณ์คงไม่ดีขึ้นในเร็วๆนี้นะฮะ และยอดผู้ติดเชื้อยังเพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหายไม่ใช่แค่ยุโรปผลกระทบนี้เป็นไปทั่วโลกนะครับ และน่าจะหยุด ไม่น่าจะหยุดเร็วๆนี้นะฮะตามเนื้อหาข่าวที่เขียนมานะ รวมถึงการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจ คงต้องใช้เวลาพักใหญ่เลยทีเดียวนะครับอันนี้เขาก็เป็นข่าวแปลมาจากต่างประเทศเลยนะครับ สำหรับ ตัวทิ้งท้ายนะฮะผมขออนุญาตเสริมสักนิดนึงคือตอนนี้ทางประเทศไทยเรานะครับผู้ป่วยเริ่มหายไปต่อเนื่องแล้วล่ะแต่เราคงจะต้อง คงจะต้องดูแลกันต่อเนื่องนะฮะแต่ทางยุโรปอะตัวเลขมันโอ้โหเขาหลักแสนนะฮะคนติดเป็นหลักหมื่นหลักแสนอะกว่าเขาจะทำให้คนหายได้นะครับใช้เวลาผมว่านาน แล้วกว่าจะหายเสร็จกว่าจะฟื้นโอ้โหอีกหลายปีนะครับอีกเป็นปีสองปีเลยล่ะอย่างน้อยๆนะครับกว่าจะให้มัน ดูเข้าที่เข้าทางขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับตอนนี้ ธุรกิจยานยนต์นะฮะอย่างที่เห็นภาพสะท้อนออกมาอย่างที่เห็นนี้นะครับคนก็ ให้ความสำคัญลดน้อยลงนะครับก่อนหน้านี้คือรถยนต์เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญกับคนเราเหมือนกันนะฮะแต่พอมาเจอวิกฤตนี้คนเก็บเงินไว้กินข้าวนะครับคนไม่ค่อยจะสนใจว่าต้องขับรถอะไรกันแล้ว อย่างอิตาลีนะฮะอิตาลีเนี่ยยอดยอดตกลงไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเขาขายได้แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ จากเดิมสมมุตินะอันนี้ผมสมมุติจากเดิมมาขายได้ร้อยคันอย่างเงี้ยนะ พอมาช่วงนี้ขายได้แค่สิบคันโอ้โหมันมันก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต้องสะท้อนให้เห็นนะครับว่าภาวะ ที่เราเจอกันทั้งโลกนี้นะครับโรคระบาดเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงนะครับก็ขอให้พวกเราผ่านไปให้ได้แล้วกันนะครับสำหรับคนไทย ยังไงขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ